คือเนื้อเขาอะเหมือนตัวรองพื้นรุ่น Fresh Wear ของเขาเลยนะคะ ผิวสวยปะ มันเนียนมากเลยอะรีบทุกคนยังรีบดูจากอากาศแล้วน่าจะร้อนพอสมควรนี่วิวสวยมาก ใส่แมสอันนี้นะใส่แมสอันนี้เลย คนที่มีผิวแห้งผิวมันผิวผสมนะคะนี้นะคะแกมีแจก giveaway อยู่นะคะ แจกลิป Dior ห้าแท่งนะคะต้องแตะอันนี้ให้ทุกคนดูนะ คนคือเดี๋ยวเรานะคะจะต้อง check out จากโรงแรมนะคะอีก สี่สิบ นาทีข้างหน้าแล้วแกแบบค่อนข้างรีบเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาใช้แป้ง L'Oreal Infallible twenty-four Hour Fresh Wear Foundation in a Powder ตัวนี้เดี่ยวๆเลยนะคะ เท่าที่แกมใช้น้องเขามาสี่แบบไม่เกินห้าครั้งอะแกมชอบเนื้อเขามากเลยนะ แต่ว่ายังไม่เคยใช้น้องเขาเดี่ยวๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้น้องเขากันนะคะที่ผ่านมาที่ลองใช้น้องเขามาชอบเนื้อเขามากเลย คือเนื้อเขาอะเหมือนตัวรองพื้นรุ่น Fresh Wear ของเขาเลยนะคะ เนื้อรุ่นนั้นเนี่ยจะเป็นเนื้อที่แบบเบลอรูขุมขนทำให้ผิวเนียนทำให้ผิวกริบผิวเป๊ะ แล้วก็ไม่จับกับรอยแห้ง เนื้อรุ่นนั้นเนี่ยคือดีมาก แกมทำรีวิวเปรียบเทียบรองพื้น L'Oreal สามรุ่นไปแล้วนะคะเดี๋ยวแกมแบบทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ แกมชอบเขาทั้งสามรุ่นเลยนะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ลองไปดูได้จริงของเขานะคะ เป็นแบบนี้เปิดออกมาเจอแป้ง แล้วก็จะมีแบบตรงตรงนี้ที่มีพับมาให้นะคะ มีกระจกด้วย ใช้ Pond's นะคะ ตัวนี้เหมือนเดิม อ่ะครีมกันแดด Cathy Doll ลงกันเลยด้วยความที่ว่าเรารีบแล้ว ให้เพื่อนๆดูแบบ Exclusive ใกล้ๆไปเลยนี่ นี่เห็นไหมคือลงแล้วแบบเนียนมากอะเนียนมากคือไม่เหมือนว่าลงแป้งอะ มันยังไงคะนี่สองฝั่ง ผิวดูเนียนดูสม่ำเสมอดูสวยขึ้นมาเลยนะคะ ไม่จับกับรอยแห้งๆใดๆทั้งสิ้น เช่นเดียวกันกับตัวรองพื้นเขานะ คือตัวรองพื้นที่เป็นเนื้อเหลวของเขาอะ ใช้ดีมาก ผิวเนียนมาก ผิวเนียนมาก ก็แค่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ปกปิดใต้ตาแกมมากนักนะคะ ช่วยกลบรอยดำรอยแดงแบบเบาๆ ไม่ได้เยอะนะ แกมว่าอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้นะคะคือผิวเนียนมาก แล้วก็แป้งบางตัวเวลาลงไปแล้วเนี่ย เออบางทีเนี่ยเขาจะไปทำให้ผิวแกมดูเขาเรียกว่าอะไรเป็นเส้นๆเนอะด้วยความที่ว่าเขามีความเป็นแป้งมากๆเนอะแต่ว่าอันนี้นะคะ อ่ะ เนียนมาก เนียนมาก เออ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากนะคะณจุดๆนี้ ทีนี้ใช้ที่ปัดแก้มนะคะของ Super Mom แปรงที่ใช้นะคะจะเป็นของโจวีน่าแกมจะใช้ลิป Hermes นะคะเบอร์ สี่สิบหก นะคะ แปรงของโจวีน่านะคะเออเนี่ยหน้ามันดูมีสีสันขึ้นมาหน่อย แล้วก็คิ้วกับตาอะไรเงี้ยแกมจะไม่ทำอะไรเลยแกมจะปล่อยไว้แค่นี้เพราะว่าแกมรีบทุกคนแกมรีบดูจากอากาศแล้วน่าจะร้อนพอสมควรให้ทุกคนดูนี่วิวสวยมากใครยังไม่ได้ดู vlog นะคะไปดู vlog ได้เลย vlog เนี่ยก็จะมีบอกด้วยว่ากินอะไรทำอะไรพกอะไรมานอนโรงแรมผิวสวยปะ มันเนียนมากเลยอะปกปิดแบบดูเป็นธรรมชาติมากๆสวยเลยไปแล้ว บาย ให้ดูนะคะอากาศคือแบบว่า ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็สดชื่นมากๆรู้สึกอบอ้าวเล็กน้อย Good thing we came love. กลับมาเจอกับแกมอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแบบวันใหม่เลยทุกคน วันนั้นนะคะที่แกมได้ลองแป้ง L'Oreal ไปเดี่ยวๆนะ แกมก็ใช้ชีวิตกับน้องเขาเดี่ยวๆนะประมาณสิบชั่วโมง เจออากาศร้อนๆ อากาศอบอ้าวด้วยนะคะ ถ่ายกันที่โรงแรมใช่ปะผิวแกมอะสวยมาก แล้วพอออกแดดเจอแดดอะไรเงี้ย แล้วแกมลองดูผิวตัวเองอะมันไม่เหมือนว่าแกมทาแป้งพับอยู่อะเนื้อเขาเหมือนรองพื้นจริงๆอะเหมือนเรากำลังทารองพื้นอยู่ที่เป็นรองพื้นในรูปแบบแป้งพับอะอันเนี้ย Amazing มากทุกคนผิวสวยจริงเดี๋ยวแกมแบบขึ้นวิดีโอให้ทุกคนดูที่แกมถ่ายไว้ เพราะแกมอะก็ทึ่งกับเนื้อเขาเหมือนกันนะคะ พูดถึงเรื่องความติดทนนานเต็มสิบเนี่ยแกมให้ประมาณแปดทุกคน คือถ้าเพื่อนๆใช้กับรองพื้นที่ไม่ได้ติดทนนานมากนะคะ แป้งพับตัวนี้เนี่ยจะทำให้รองพื้นติดทนนานขึ้น แล้วก็คุมมันได้ดีขึ้นนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้น้องเขาเดี่ยวๆนะคะวันนั้นแกมอยู่กับน้องเขาประมาณสิบชั่วโมงนะคะ ใส่แมสอันนี้นะใส่แมสอันนี้เลยอยู่สิบชั่วโมงนะคะไม่มีรอยใดๆเกิดขึ้น เวลาถอดแมสออกมาแล้ว แกมรู้สึกได้ว่าโอเค แป้งข้างจมูกของแกมเนี่ยเริ่มแบบ fade ออกไป แล้วก็ผิวแกมตรงหน้าผากนะคะ แกมเริ่มที่จะเห็นสีเนื้อโผล่ออกมาบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอะเวลารองพื้นเขาหลุดอะสำหรับแป้งตัวนี้คือไม่เป็นคราบไม่ตกร่องเหมือนแค่แบบอ่ะเห็นสีเนื้อเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของการควบคุมความมันนะคะ ควบคุมความมันได้ดีมากอยู่สิบชั่วโมงนะคะ แต่ว่าความมันออกมาบนหน้าแกมน้อยมาก ถึงแม้ว่าวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่แกมแบบโอ้โหขนของเจออากาศร้อนๆ เดินไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นแป้งที่ช่วยคุมมันได้ดีมาก แล้วความมันที่ออกมามันไม่หนาทำให้รูขุมขนแกมอะยังดูดีอยู่ ความมันที่มันออกมาสิ่งที่เพื่อนๆทำได้ก็คือใช้กระดาษทิชชู่ซับออกนะคะเป็นอะไรที่แกมแบบชอบมากๆ แล้วก็จบวันอะแกมมาหากระดาษทิชชู่ที่แกม ป้ายรองพื้นออกไม่เจอห้องแกมมันรกทุกคนแต่ว่าวันนั้นเนี่ยหลังจากจบวันแล้วแกมเห็นสีเนื้อแกมเห็นว่ามีรองพื้นหลุดๆไปใช่ไหมแกมก็เลยใช้กระดาษชู่หนึ่งใบนะคะลองถูทุกอย่างเนี่ยอะถูหนึ่งถูสองนะคะว่ายังมีแป้งพับเนี่ยเหลืออยู่ไหมแล้วปริมาณแป้งพับที่มันออกมามันไม่ใช่แบบน้อยๆอะทุกคนมันเหมือนแบบเป็นแป้งพับที่แบบเออเกาะอยู่บนผิวเราจริงๆนะคะปิดของคุณน้องคนนี้นะคะก็คือ buildable เลยแล้วก็การปกปิดเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากๆลงไป สองสาม ชั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าผิวหนาเกินไปหรือผิวดูเป็นคราบผิวดูไม่สวยอะไรเงี้ยลองแตะอันนี้ให้ทุกคนดูนะ แผลของแก้มนะนี่ เนียนมากคือก็เพิ่มการปกปิดนะคะจากน้อยไปถึง โอ้ ว้าว ทุกคนกลบแผลของแกมแบบเห็นรอยเบาๆแต่ว่ากลบแผลแบบเกือบมิดอะ <laughs> ก่อนหน้านี้บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยลองเอาน้องมากลบแผลนะ ใช้แปรงก็จะได้งานแบบอ่ะปกปิดน้อยขึ้นมาหน่อยนะคะสะบัดสะบัดออกแล้วก็ปัดเลย เห็นไหมว่าเขาไม่ได้แบบ แมทอะไรจนเกินไปอ่ะเขายังทำให้ผิวเราดูนุ่มดูเนียนถ้าใครใช้พับนะคะก็จะได้การปกปิดที่เพิ่มขึ้นนะคะมาใช้พับอันนี้นะแตะไปได้เลย เห็นปะ เพื่อนๆไม่เห็นรอยแห้งๆเลยเนาะ งานปกปิดแบบ ใต้ตาคนใต้ตาดำมากๆอะไรเงี้ยใช้คอนซีลเลอร์ช่วยแล้วก็ใช้คุณน้องคนนี้ลงทับเนี่ย ก็น่าจะดีกว่าความรู้สึกเออเพราะว่ามันจะแบบเห็นไหมมันจะมีรอยดำๆตรงนี้ที่แกมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อครีมช่วยนิดนึงนะคะ อ่ะแต่ว่าเนี่ยมันก็ สวยเลยนะ โอ้ทำให้ผิวดูแบบเป๊ะขึ้นดูเนียนขึ้นดูละเอียดขึ้นนะคะคนที่มีผิวแห้งผิวมันผิวผสมนะคะสามารถใช้คุณน้องคนนี้ได้เลยสำหรับแป้งบางตัวเนี่ยจะติดทนมากมีความ matte มากคุมมันมากๆอะไรเงี้ยสำหรับตัวนี้นะคะคือเขาจะไม่ได้ matte ขนาดนั้นอะเออมันยังเป็นความที่แบบเป็นงานแป้งที่คล้ายๆรองพื้นที่คนที่มีผิวแห้งเนี่ยยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะเป็นอะไรที่แกมประทับใจมากๆเช่นเดียวกันกับตอนที่แกมลองรองพื้นฝาแดงของเขาประทับใจเหมือนกันเลยแล้วก็รองพื้น L'Oreal สามตัวที่แกมได้ทำรีวิวไปนะแกมชอบเขาทั้งสามตัวเลยถึงแม้ว่าบางตัวเนี่ยไม่ได้ควบคุมความมันแต่ติดทนนานอะไรเงี้ยเออแกมก็คือประทับใจนะคะจะบอกทุกคนว่าตอนนี้นะคะแกมมีแจก giveaway อยู่นะคะแจกลิป Dior ห้าแท่งนะคะรวมถึงของขวัญอื่นๆนะคะเดี๋ยวไงแกมทิ้งลิงก์ของ giveaway ไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างด้วยแกมคิดว่าแกมไม่น่าจะพลาดข้อมูลอะไรไปนะถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์มาได้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวแกมมาตอบแน่นอนนะคะตรงนี้นะคะน้องแกมขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีค่ะ